สวัสดีเพื่อนๆนะครับ ชาวเล่นไปเรื่อยนะครับ วันนี้ผมนะครับ 9Topเล่นไปเรื่อยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมา เอ่อเก็บ เก็บที่ดักกุ้งนะครับ พอดีเมื่อวานดักกุ้งทิ้งไว้นะครับ อันนี้ฝนก็ตกนะครับผม ก็เดี๋ยว เดินลงไปกัน <laughs> มีหมานำทางไอ้หลงนำไป อ่าไอ้หลงครับไอ้หลงนำทางไปครับ อันนี้ฝนก็ตกปล่อยๆนะครับผม เอ่อไม่เคยดักกุ้งทะเลมาก่อนเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นน้ำก่อยนะครับ ตอนนี้ก็น้ำลงนะครับ ผมดักทิ้งไว้ โอ้โห มองด้วยสายตาแล้ว ไม่น่ามีอะไรติดนะครับ อย่าบอกนะว่ามีอะไรอะปลาไหลติดหรือเปล่า ลองไปดูดิ โอ้ยโอ้ยโอ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ มันลื่น <laughs> น่าจะปลาไหลติดหรือเปล่า บ้าปลาไหล ปลาไหลทะเลมาติดอะไรตรงนี้ เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บร่มแป๊บนึงนะ เออกลัวโทรศัพท์เปียกฝนครับกางร่มมาด้วย ใช่ไหมอ่ะ ปลาไหลหรืออะไร หรืองูทะเล น่าจะงูทะเลนะครับหืม มาติดอะไรในนี้เนี่ย อันตรายนะครับเนี่ย มันติดข้างในด้วย โอ้โห เอ็นกรรมจริงๆเลย เป็นงูจริงด้วยครับ อืม อย่าบอกนะงูมันเข้ามากินหมดเลยอะ เฮ้ย มีอะไรดิ้นด้วย โอ้ มีกุ้งครับ มีกุ้งด้วย แล้วก็มีงูทะเล <laughs> เออ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มีกุ้งนิดหน่อยครับ ตายยังงู โอเค งูตายแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเอาออกก่อน เอาไม้ออกก่อน พอดีเอาไม้ถ่วงไว้ ไม่ให้น้ำทะเลมันพัดนะครับ แล้วก็มีก้อนหินด้วย กุ้ง โอ้โห ได้นิดเดียวเองครับ เป็นกุ้งอะไรก็ไม่รู้อะ กุ้งทะเลนะ ได้น้อยมากอะประมาณนับตัวได้ครับ สอง สี่ หก แปด เก้า สิบ สิบกว่าตัวนะครับ แต่เนี่ยแปลกใจงูเนี่ยมันติดได้ไง เออ ตายยัง อืม ตายแล้วครับงูกำจริงนะครับ โหสิด้วยแล้วกันครับ อันตรายครับอันตรายโอ๊ย เดี๋ยวก้อนหินออกก่อนครับ เหยื่อยังเหลือเต็มเลยอ่ะ โอ้โหโอเค อันนี้ทับไว้อีกชั้นหนึ่ง หลายชั้นครับกันไม่ให้มันไหลนะ อ๋อมี มีร่องรอยของปูด้วยสงสัยมีปูเข้ามาด้วยครับ ปูน่าจะเข้ามา ปูน่าจะเข้ามาแล้วมาออกไปได้ครับ มีก้ามอยู่ ประมาณสิบกว่าตัวครับ สิบเอ็ดสิบสองตัว ผลงานนะครับ ก็ไม่เคยดัก กุ้งทะเลมาก่อนนะครับวันนี้เป็นครั้งแรกครับ เดี๋ยวเหยื่อก็เป็นกะปิครับ เหยื่อยังเหลือเพียบเลย เป็นกะปิ ผสมรำนะครับผม โอเคครับเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวรอบหน้าผมลองเปลี่ยนที่ดักดู ลองไปดักตรงอื่นดูเผื่อได้เยอะกว่านี้นะครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ครับ ไปก่อนครับผมยังไงฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวให้ดูผลงานใกล้ๆเดี๋ยวผมตัดต่อคลิปไปอีกทีนึงครับไปดูผลงานกันครับผมไปแล้วครับ นี่ครับผลงานครับผม ก็ประมาณนี้ครับ ผลงานที่ไปดักมานะครับ เป็นกุ้งทะเลนะครับ ไม่รู้กุ้งอะไรนะครับใครรู้ก็คอมเมนต์หน่อยนะครับผม นี่ครับประมาณนี้ครับ นับได้ครับประมาณตัวที่นับได้มี มีก้ามปูหลุดมาด้วย โอเคครับผมยังไงก็ชอบนะครับผมฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับเดี๋ยวยังไงเกี่ยวคลิปหน้าครับผมลองเปลี่ยนหมายดักไปเรื่อยๆนะครับอาจจะเพิ่ม เพิ่มไอตัวกระชังดักเพิ่มขึ้นมาด้วยอีกอีกสักสองสามอันนะครับผม โอเคขอบคุณครับไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ